กับรักชอปเปอร์ไหมครับ
ตอบไปแล้วครับ
กับรักพี่มิวกับรักพี่มิวไหมคะ
รักครับ รักครับ
รักจริงๆเหรอคะ
ครับผม
เราไม่เคยโกรธกันนะครับผมกับชอปเปอร์
ถามชอปเปอร์อย่าง
<laughs> ต้องถามชอปเปอร์ครับวันนี้คำถามนี้เพราะผมตัวผมไม่ได้มีอะไรชอปเปอร์ครับแต่ชอปเปอร์ชอบกัดผม
<laughs> เราไปแย่งของรักของชอปเปอร์หรือเปล่า
ของรักอะไรครับ
อะไรนะครับ
ของรักอะไรเหรอครับ
พี่เราเองครับ
<laughs> เอาเพลงอะไรพี่
ได้ก็ได้
ลืมตาในเช้าวันนี้ กับโลกที่ดูเปลี่ยนไป นาฬิกาที่ตั้งเอาไว้ ปลุกตัวฉันเหมือนในวันก่อน
สุดยอดไปเลย
เธอยังคงนอนหลับไหล คงไม่รู้ว่าฉันคิดอย่างไร
เยี่ย
ปล่อยให้เธอได้นอนฝันดี
เยี่ย เอาให้จบเอาให้จบ
เอาตาพี่ไง
เหนียวเอาให้จบดิ
ไม่งั้นผมไปร้องแล้วผมร้องแล้ว
พี่ร้องบ่อยแล้วลองร้องบ้างดิ
ผมก็
ถ้าเลือกกลับแล้วกลับไม่ยอมมาอยู่บ้านด้วย
เดี๋ยวเลือกผมชอปเปอร์ก็กัดผมอีกอ่ะ
อะไรนะ
เลือกผมชอปเปอร์กัดผมอีกอ่ะ
เลือกกลับแล้วกลับไม่ยอมมาอยู่บ้านด้วย เลือกชอปเปอร์
<laughs>
สำคัญเหรอ
20 ล้านไงพี่
เราว่ามันเป็นยังไง ฟ้องก็ไม่ได้
อันนี้ผมขอพูดเล่นๆแล้วกัน ถามพี่มิวระหว่างกัฟกับคณาวุฒิเลือกอะไร
นี่คือเล่นๆใช่ไหม
<laughs> ให้คำถามปั่นเดียวพี่
เรื่องหมดเลยครับผม
<laughs>